สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์มาดูดวงความรักในเดือนสิงหาคมของคุณนะคะสำหรับดาวเจ้าเรือนคู่ครองของคุณเนี่ยคือดาวพฤหัสนะคะ ซึ่งโคจรอยู่ในภพสุภะค่ะ แล้วก็ในเดือนนี้นะคะ จะมีดาวเล็กๆมากระตุ้นด้วยเลยทำให้เกิดปฏิกิริยาแปลว่าคนรักของเราค่ะในช่วงนี้นะคะ จะเป็นช่วงที่เขาคิดนะคะ แต่อยากจะหาความเจริญความก้าวหน้าให้กันกับตัวเองนะคะ มีเรื่องในหัวที่เขาแบบว่าคิดเยอะแยะนะคะ ทั้งเรื่องของการวางแผนนะคะ ว่าจะทำอะไรยังไงดี จะเข้าสังคมยังไง จะไปไหน มีอะไรคือเหมือนในหัวเขามีเรื่องราวต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ในการหาความเจริญให้นะ บางทีอาจจะเป็นช่วงที่เขารู้สึกแบบ เอ๊ะ ฉันจะทำไงดีนะ แบบที่จะเจริญขึ้น อาจจะไปเรียนก็ได้นะ บางคนก็เป็นช่วงที่แบบพยายามคิดหาช่องทางนะคะ ในการศึกษาต่อ อาจจะเป็นศึกษาต่อต่างประเทศนะคะ ศึกษาผ่านโลกออนไลน์ หรือพยายามแบบเข้าไปเรียนอะไรบางอย่างเพื่อแบบเติมเต็มให้ตัวเองมีศักยภาพแล้วหรือมีความรู้มากขึ้น หรืออาจจะเป็นการแบบเข้าไปหากลุ่มสังคมใหม่ๆที่จะช่วยแบบเป็นเหมือนกัลยาณมิตรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นช่วยกลุ่มก้อนที่จะช่วยทำให้ตัวเองไปสู่ในจุดมุ่งหมายที่ดีมากขึ้นนั่นเองนะคะ อาจจะเป็นสังคมใหม่ๆ คือผู้ที่มีความรู้นะคะ ก็คืออาจจะเป็นแบบกลุ่มคุณครูนะ กลุ่มสังคมที่ เป็นระดับแบบบิ๊กปึ้มในอุตสาหกรรมที่เขาแบบทำงาน หรือเป็นการแบบเข้าไปหาผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะช่วยให้ตัวเอง up level up level ขึ้นมานะ บางทีไปอยู่กับกลุ่มผู้ใหญ่ที่เขามีความรู้เยอะ แล้วก็ได้ซึมซับแง่คิดนะคะ หรือว่าจะได้ connection อะไรบางอย่างมาก็ได้นะ ก็เป็นช่วงที่เหมือนเขาจะพัฒนาตัวค่ะ หรือถ้าเป็นอีกแง่หนึ่งนะคะ สุภะเนี่ยมันเป็นเรื่องของงานบุญงานกุศลนะคะ ก็จะเป็นช่วงเดือนที่รู้สึกมีความกระตือรือร้นมากๆในการแบบทำเรื่องของงานบุญงานกุศลต่างๆนะคะ อาจจะเป็นแบบการเข้าไปช่วยผู้ใหญ่นะ เช่นอาจจะเป็นพระเกจิอาจารย์ หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่นับถือเนี่ยนะคะว่าเป็นแขนเป็นขาให้กันกับผู้ใหญ่นะ เขาอยากจะไปทำบุญที่ไหนก็ไปเป็นสารถีให้นะคะ หรือว่าไปเป็นแบบตัวช่วยคอยช่วยเหลือเกื้อกูลนะพระเกจิอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ในการทำงานบุญเพื่อนะคะเป็นประโยชน์กันกับตัวเองด้วยนะคะ แต่ทีนี้ถ้าภพสุภะแปลว่าเป็นผู้ใหญ่ก็จะเป็นช่วงที่บางคนนะคะ ก็อาจจะเข้าไปสัมพันธ์กับผู้ใหญ่จริงๆนะคะ ก็จะเป็นลุงป้านะคะ หรือจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เพราะว่าผู้ใหญ่กลุ่มนี้นะคะ ก็ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยสบายก็ได้นะ เพราะว่าดาวมฤตยูสัมพันธ์อยู่ในภพสุภะนะคะ แล้วก็ดาวอังคารเลข3เนี่ยมาจากภพมรณะอีก ซึ่งทั้งสองความหมายเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะ ความเสื่อมในสุขภาพทำให้คนรักของเราเนี่ยก็อาจจะต้องเข้าไปปฏิบัติไปดูแลนะคะ พาไปหาหมอ ไปพูดไปคุยไปพบไปติดต่อนะคะ ไปสัมพันธ์ ไปหานะคะ พ่อแม่ก็ได้นะคะ หรือผู้ใหญ่ที่ตอนนี้ไม่ค่อยสบาย เลยเหมือนว่าชีวิตเขาอะมันจะวุ่นวายมาก เพราะว่าตอนนี้ในช่องคู่ครองอะค่ะ มีราหูอยู่นะคะ ราหูคือเรื่องลมพายุนะคะ มันเหมือนคู่ของเราอะเขาแบบมีอะไรต้องทำเยอะแยะมากมาย มีเรื่องแบบต้องแก้ปัญหาต้องเคลียร์ต้องแบบเดินทางไปนั่นไปนี่ทำนู่นทำนี่นะคะไม่ว่างนะคะเลยแบบว่าอาจจะเป็นช่วงที่ คนรักกับตัวเราไม่ค่อยได้สัมพันธ์กันไม่ค่อยได้เจอกันนะหรือต่างคนต่างมีวิถีมีชีวิตนะคะมีเรื่องราวต่างๆที่เหมือนต้องแบบแยกๆกันอยู่หรือไปทำแบบต่างคนต่างทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตัวคุณอะนะคะเจอราหูเล็งรักอย่างเงี้ยนะคะเป็นเกณฑ์พินทุบาทอยู่แล้วนะคะเพราะว่ามีคู่ช่วงนี้นะคะก็อาจจะมุ่นๆหน่อยนะคะเขาอาจจะแบบไม่ค่อยอยู่ใกล้ชิดกับเราหรือบางทีอาจจะเจ้าอารมณ์ด้วยความที่ว่าคนรักอาจจะมีแบบเรื่องที่จะทำอะไรหลายอย่างอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าขี้หงุดหงิดง่ายนะคะหรือบางทีมันทำอะไรเยอะแยะมากมายนะคะก็ ไม่ชอบให้ใครมาเซ้าซี้ก็ได้นะคะหรือแบบก็อาจจะหงุดหงิดง่ายนั่นเองทีนี้ในช่วงสิ้นเดือนนะคะเหมือนว่าคนรักกับตัวเราอะค่ะจะเริ่มเข้ามามีอิทธิพลหรือมีดวงดาวที่มาส่องกระแสทำให้เราแบบกับคู่ของเราอาจจะทำอะไรบางอย่างร่วมกันที่ไม่ค่อยได้เจอกันก็อาจจะได้เจอกันมากขึ้นนะคะที่อาจจะไม่ค่อยถูกชะตากันนะคะเพราะว่าราหูเล็งรักมันเป็นเกณฑ์พินทุบาทก็อาจจะรู้สึกว่าช่วงปลายเดือนนะคะคุยกันง่ายนะคะเข้าใจกันดีมีเรื่องให้อะไรต้องทำบางอย่างร่วมกันเลยเหมือนเป็นไปในทิศทางที่เป็นในเชิงโพสิทีฟแล้วกันนะก็พอดาวย้ายค่ะอย่างวันที่ 26 สิงหาดาวอังคารย้ายเข้าสู่จุดการงานนะคะส่วนดาวศุกร์ย้ายวันที่ 27 สิงหานะคะเข้ามากลุ่มลัคนาเลยทำให้เลข 3 เลข 8 เลข 9 เลข 6 เนี่ยส่งอิทธิพลนะคะถึงตัวเราถึงตัวคู่ครองอะค่ะแล้วไอ้มุมจตุสไดเนี่ยจริงๆเป็นมุมที่ดีนะตามหลักโหราศาสตร์มันเหมือนแบบเป็นมุมที่มีความสมานฉันท์นะเรื่องบ้านเรื่องงานเรื่องครอบครัวเรื่องตัวเองนะคะเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วก็ดาวที่ลอยอยู่เนี่ยก็เป็นดาวที่ไปในทิศทางที่เอื้อคุณกันเลยทำให้คุณกับคนรักมีโอกาสได้มาพบเจอกันมาคุยกันมาปรึกษาหารือแล้วเป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยนะมีความสร้างสรรค์ด้วยนะคะอาจจะมีการแบบตกลงคุยกันปรึกษาเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ปรึกษาเรื่องของงานบุญงานกุศลนะคะปรึกษาเรื่องของแบบการเงินการลงทุนหรือเรื่องรายรับรายจ่ายเรื่องเงินเงินทองทองอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนมีเรื่องที่เราต้องมาเคลียร์หรือต้องมาคุยนะต้องมาช่วยกัน brainstorm นะคะแล้วเนี่ยนะคะราหูในภพปัตตนิเนี่ยนะเขาก็เจอดาวคู่ธาตุด้วยนะเลข3เนี่ยดาวอังคารใช่ไหมคะเราอยู่ในภพการงานเลยมันเหมือนว่าเฮ้ยคนรักของเราช่วงนี้เขาแบบว่าค่อนข้างมีความคล่องตัวนะในการทำมาหากินนะคะก็อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางใกล้ๆนะแบบโอ้โหในกรุงเทพต่างจังหวัดไปต่างประเทศอะไรอย่างงี้ก็ได้นะมันเป็นเรื่องของแบบดาวคู่ธาตุลมอ่ะมีความคล่องตัวมากๆในการทำมาหากินเผลอยิ่งทำมาหากินดีใช่ไหมคะก็ยิ่งแบบว่า ให้เงินกันกับคุณ นะคะก็เลยเหมือนเขามีโอกาสนะคะเรื่องช่องทางการทำมาหากินในขณะที่ตัวคุณเองเนี่ยนะคะ ก็มีโอกาสในเรื่องของการทำมาหากินเหมือนกัน ถ้าเกิดคุณยิ่งได้ทำงานอะไรบางอย่างร่วมกันในช่วงปลายเดือนเช่นบางทีเราไปออกบูธหรือทำอะไรที่มันเป็นฟรีแลนซ์งานเป็นจ็อบที่ทำด้วยกันนะเหมือนว่าอันนี้มันจะช่วยเกื้อกูลทำให้เกิดเรื่องของความสำเร็จเรื่องของเงินทองเกิดขึ้นได้นะเพราะว่าเลข3เนี่ยนะคะดาวอังคารเนี่ยท่านเป็นดาวคู่มิตรกับเลข6แล้วเป็นดาวคู่ธาตุกับเลข8ซึ่งเลข6และเลข8เนี่ยอยู่กับตัวเราอยู่กับตัวคู่นะคะยิ่งถ้าเกิดคุณได้ทำอะไรในช่วงปลายเดือนน่ะแนะนำให้ทำเลยนะมองว่า ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะมันจะแบบโหรุ่งเลยนะแบบสมมติคุณไปออกบูธใช่ไหมคะเอาแฟนคุณไปด้วยก่อนหน้านี้นะคะขอให้ไปไม่เคยไปนะคะหรือว่าไปแล้วก็มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันกลายเป็นว่าเอ้ยพอสิ้นเดือนเราทำอะไรร่วมกันมันทำไมมันดีจังเลยอ่ะมันคล่องตัวจังเลยมันแบบว่าไปในทิศทางเดียวกันมันไหลลื่นมันคล่องตัวมากอ่ะ มันต่างไปจากเดิมอ่ะนะก็เลยมองว่าลองทำอะไรบางอย่างร่วมกันไหมอาจจะเป็นกิจกรรมงานบุญก็ได้หรือการทำงานจริงๆเพื่อหาเงินเพื่อหารายได้ก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นเรื่องของการเดินทางไปทำอะไรบางอย่างกับคนในครอบครัวก็ได้นะคะก็มองว่ามันไม่ค่อยมีข้อขัดแย้งนะคะทีนี้ เลข9เนี่ยในภพพันธุเนี่ยนะคะเลยเป็นไปได้ว่าช่วงปลายเดือนนะคะมันก็อาจจะมีโอกาสในเรื่องของแบบเรื่องของทรัพย์สินของคุณนะคะมีดาวเกตมาอยู่นะเป็นการบวงสรวงหรือเปล่าอาจจะมีการแบบทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะคะบวงสรวงที่ดินนะคะเอารถไปเจอมันเหมือนมีเรื่องของแบบ พิธีการพิธีกรรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบางอย่างเข้ามาที่บ้านที่สำนักงานอาจจะมีการแบบว่าเชิญ องค์เทพก็ได้นะอาจจะเป็นการแบบตั้งศาลขึ้นศาลหรือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาในบ้านในรถนะคะในที่ดินของเราอ่ะแล้วอันเนี้ยนะคะเรากับคนรักเนี่ยก็เหมือนกับมาร่วมด้วยช่วยกันบางทีมีการบวงสรวงอะไรบางอย่างทำบุญบ้านใช่ไหมคะก็เชิญ คนในที่ทำงานเชิญคนรักเชิญพ่อแม่พี่น้องมานะคะก็ดูเป็นไปในทิศทางที่แบบเอื้อคุณหรือช่วยเหลือกันได้ดีนะแล้วยิ่งถ้าเกิดคุณทำอะไรที่บ้านคุณอะนะในช่วงนี้หรือที่สำนักงานคุณอะก็มองว่ามีความคล่องตัวในเรื่องของการทำมาหากินด้วยนะเพราะว่าเลข3ที่อยู่ในช่องการงานอะอังคารคือดาวธาตุลมอะคือความคล่องตัวการโชว์อะไรบางอย่างนะคะ ในสิ่งที่คุณทำเนี่ยแล้วสัมพันธ์กับภพพันธุก็คือบ้านของคุณเนี่ยนะคะบางคนอาจจะไลฟ์ขายของที่บ้านนะคะหรือว่ามีการแบบทำเวิร์กช็อปอ่ะอังคารคือการลงมือทำอ่ะทำเวิร์กช็อปอะไรบางอย่างนะคะหรือว่าไปทำสวนก็ได้นะคะทำสวนหรือทำอะไรบางอย่างกับที่บ้านเนี่ยค่ะก็ดูดีมีความคล่องตัวดีนะมีคนแบบมาช่วยเหลือนะคะแล้วก็จะทำมันได้อย่างแบบดียอดเยี่ยมด้วยนะมองว่าสิ้นเดือนนะคะคุณกับคนรักเนี่ยดีกันเลยนะคะเรียกว่าเอาจูบปากกันเลยนะคะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จดียิ่งยวดนะคะแต่ว่าต้องทำด้วยกันนะถ้าเกิดว่ายังเขาชวนมาแล้วเราก็แบบว่าหยิ่งๆนิดนึงฉันแบบรำคาญเธอฉันไม่ทำละอะไรเงี้ยมันก็จะกลายเป็นว่าคุณเสียโอกาสนะก็ลองดูแล้วกันว่าสิ้นเดือนเราไปทำอะไรกันกับคนรักดีนะสิ่งนั้นก็จะได้แบบเอื้อคุณกันกับคุณนะในเรื่องของความสำเร็จหรือเรื่องของโชคลาภด้วย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปคำทำนายประจำเดือนนี้ อย่าลืมกดเข้าไปฟัง playlist ใน EP อื่นๆค่ะสำหรับคนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวทัก Line ID Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีค่ะ